สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดชัชวาลนะครับผม อำเภอลำลูกกานะครับคลองเจ็ดลำลูกกานะพี่น้อง จังหวัดปทุมธานี นะครับ วันนี้นะครับ พอดีมาทำธุระนะครับ ที่กทม นะครับ ก็เลย แวะมาหาสาวน้อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่ จะเดินทางกลับนะครับผม คิดฮอดคิดถึงมากๆนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ผมไม่ได้มานานนะครับ ตั้งแต่คลอดลูก นะครับ วันนี้ก็เลยแวะมาเล่นสักแป๊บหนึ่งมาเช็คอินแล้วก็กลับนะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเจอใครบ้างนะครับ วันนี้ นะครับ แล้วทุกคนจะตกใจไหม อ้วนขึ้นเด้นี่ มันอ้วนขึ้นเลยผม นะครับ แวะมาให้กำลังใจนะครับ เช็คอินแล้วก็กลับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ น่าจะไปไลฟ์สดที่สาวน้อยรำเพลินโชว์ที่มหาสารคามนะครับ งานพี่มะเดี่ยว โอ้อันนี้เจอรถบอสโจแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหา พี่ๆทุกๆคนก่อน ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วพี่น้องอันนี้ก็เลยทำคลิป ให้ชมนะครับ อันนี้อยู่หลังห้างแล้วดิพี่น้อง อยู่ตลาดนะครับ เขาอยู่ไหนกันหมดเนาะ เดี๋ยว แหนมเบิงก่อน เดี๋ยวส่องก่อนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว เจอรถพ่อกันชัย เดี๋ยวไปดูกัน ไหนครับ นู่นพี่บีพี่บีเจอพี่บีแล้ว เจอพี่บีแล้วนะครับ พี่บีสวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีค่ะ
เออ
คุณอาจ้าคนนี้เมนูดี
สวัสดี พี่น็อต
เมนูเด็ดอยู่ เป็นไงบ้าง
อ๋อดี พอดีมาทำธุระกรุงเทพก็เลยแวะมาพอดี ครับ
คือจะบ่ยากหรอกด้วยจ้ะ
บ่ปานใดพี่ แต่ว่าเหมือนตัวเหลืองนิดนึงพรุ่งนี้ต้องไปหาหมออีก ก็เลยรีบมาทำธุระในกรุงเทพเสร็จแล้วก็จะได้ลงไปแต่แวะมาคนเดียว
มากับใครเนี่ย โอ
แทบไม่ได้นอนนอนวันละ3
้
ชั่วโมง 4
พ่อลูกอ่อนเหรอ
แมนครับโอ้ย
สู้ๆค่ะ
ครับไปสวัสดีครับ
ทางไหนพูดเลยจ้ะพูดอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ควันทุยๆพูดอ่ะ
ไหนทำอะไรกัน
เขามีหนู
เอาบ่ ครับเดี๋ยวไปดู ทำอะไรกันอีก นี่บ่ครับ ไหนฮะ อ๋อนู่นอาหาร เขาอยู่ไหนกันเนาะบัดทีนี้เดี๋ยวไปดูกับเขาก่อนพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พอแล้วสวัสดีครับ เฮ็ดอีหยังพ่อ
ตัวกุ้ง
หัวกุ้งติเปิดสวัสดีครับ
มาแต่เฮิง
เพิ่งมาไม่ได้มานานแล้วโอ้ย เห็นเสี่ยนนท์ไหม
ว่าแม่นเขาไปถ่ายคลิปบ่
เอาบ่ ไปตรงไหนกันเนาะ บาสพ่อครัว เอาแมนหนูย่างอยู่ตรงไหนย่างตรงไหนครับ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน อยู่ไหนกันน้อนี่ตามหาครับ พี่น้องเพราะว่าวันนี้เรามาไม่ได้บอกใครพอดี มาซื้อสาย สัญญาณ นี่นะโอ้ยนี่ไงนี่ไง อันนี้พ่อขมอดบอก อันนี้พ่อขมอดบอกครับ
ใส่ใบชะพูดิ บอกแต่ว่านั้นมันต้องใส่ใบอีเลือดดิใบชะพูดิ
สวัสดีครับ
โอ้ เสี่ยอ้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้เงืดไหลฮอดสอดเสย
ป๋าสวัสดีครับ
ป๋า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีเสียบี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ พอดีแวะมาซื้อของก็เลยแวะมาหาครับ
มามี
มาซื้อของไปไล่สด
มานี่เปิดพิจารณาเสียบี้
คิดฮอดคิดฮอดมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ
เฮ็ดอีหยังนี่
น้องไททันมาไหม
โอ้ ผมนอน3 ชั่วโมงทุกวันนี้
เออสุดยอดเนาะพ่อลูกอ่อนเนาะ
โอ้ยหนักกว่าหมอลำอีกพี่
พ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน
ออกฉากก็
ออกฉาก
ออกฉากพอออกฉากก็เขาเต้นแล้วก็รับ ซ่อมอ่ะนะ
สุดยอดมากกับใคร
มาคนเดียวครับจอดนอนตลอดทาง
ปลา เฟี้ยวมาก เห็นพี่โจยัง
จังเลยไม่รู้ไปทำคลิปหรือเปล่า
โอ้แกกำลัง
ทำมันมีบ่ใส่ครับ
เป็นไง
อันนั้นกับใครอ้อ
โอ
ดีหลาย้สุดยอดหลายท่านว่าสุดอิลิท่านว่าอยากให้ FC ได้ดูแล้ว
นั่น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 พี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
ใครอ้อ
มีหลุดไหมมีหลุดไหม มีหลุดสักนิดนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี เพราะว่า
<laughs> แต่บอกเลยว่า เด็ดแน่นอน
เด็ดแน่นอน
ต้องรอติดตามชมเนาะ
ครับ
อันนี้ทำอะไรกันนี่ครับ
ผัดปลาไหลสไตล์เสี่ยบี้
ผัดปลาไหลสไตล์ใครได้ปลาไหลมาครับสไตล์
ปลาไหลมาใส่ลืมถามด้วยเลย
ปลาไหลที่ตลาดครับตลาดชัชวาน
ปลาไหลตลาด อ๋อ
เขาไปซื้อมา FC เอาพี่สาวเอามาให้แม่ป้อมแม่ป้อมอยู่ตลาดชัชวานใช่ไหมพี่ขมอด
โอ้ โอ้
สนับสนุนมา
ช่วย
สนับสนุนมา
โปรโมทมาหน่อย
อ๋อพี่
แม่ป้อมอยู่ตลาดชัชวาน
แม่ป้อมอยู่ตลาดชัชวาลคลอง7ลำลูกกา
ของเกียรติลำลูกกาถูกต้องครับ มื้อนี้เราให้เนื้อ
นั่น
ให้ซีนให้ปลาให้หมูเกือบ50
เปิด
โลไปเนี่ยเรามื้อนี้เราเบิดเงินเป็น 2-3 พันมื้อนี้
เกือบ50โล
2-3 พันสายเป็นหมื่นผู้เดียว
โอ้ที่
พูดแล้วเนาะ
ยังไม่รวมหมู่เจ้าดิ มือแรกมาเราสิไปลงมาเล่ามาอีก
ปา ดอะไรเนี่ย
มือแรงนี่
พี่น้องมาอุดหนุนได้อยู่ตลาดชัชวาล
ชัชวาน
แต่ว่าข่อย
คลองเจ็ด
ของเจ็ดลำลูกกา
แม่นครับ
ของแท้ของแท้
อยู่บ่ได้ก็มาเบิ่งครับเคบี
เคบี
เอาแล้วบุ้งแล้ววันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ย ไม่ยังว่าน่ะ
ฮะ
แบบ
ผงนัวผงนัว
ก็ห้ามกินปลาไหล มันสิแซ่บ
เอาละ
หูตาไว้อีหลีเนาะคนนี่เนาะ
มาที่นี่เพราะตอนนี้เซ็ตปะเนี่ยกะทิราดแล้วว่าปะเนี่ย
ได้ใส่แล้วบัดนี้ราตั้งหาก
บ่
บ่มันสิลาดอีกเทื่อนึง
นี่
ใส่ให้หมด
ราดอีก
มีอีก
แม่น
เป็นน้ำนัวๆเลยปะเนี่ยหอมกรุ๊บเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ ใส่ให้หมด
พี่นนท์กินไหม
มันสูตรที่อย่างแกงบ่ผมว่า
ใส่ทั้งยวงเลยใส่ทั้งยวงเลย
พี่นนท์ไม่กินสัตว์ใหญ่ใช่ไหม
บ่ต้องไปบีใส่เด้อ
ปลาไหลปลาไหลกินแต่เอี่ยนไม่กิน
อะไรนะ
เอี่ยน
เหยียดคืออะไร
<laughs>
โอ้
เหยียดคือ
เอียนกับปลาไหลอัน
เอาละ
เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกิน
เดียวกัน
กินน้ำแกง
น้ำแกง
เจ้าใส่เลยบ่ต้อง
<laughs>
เราเอาน้ำแกงคลุกข้าว
ไป
โอ
เจ้าใส่ทั้งยวงเลย
้
เอา เจ้าว่าได้
เออนั่นล่ะ
เออกินได้ยำกลางมันพอ
ว่า ไอ้ใบมะฮุดเปียงๆนี่ไม่ได้ใส่อะ
ฮะ
ใบมะฮุดที่สีๆเนี่ยไม่สีเลย
มาถึงก็
ไม่ต้องใส่
ขั้นตอนต่อไปผักชีลาว
บ่พันละไหม
ของดีเลย
นะครับผม
โอ้ย
ที่
<laughs> เซฟโมโห
ก็มันแห้งยังไง
เซฟโมโห
บอกไง แต่อยู่นำกันมาประมาณ6 ปีครับ มันบ่
เอา
เด้อเสียบี้
เคยเห็นไอ้กับข้าวไอ้ปลากินได้เดือน
ให้มันเดือดปะเนี่ย ให้มันแห้งมันแห้ง
ปามนั่น
ปุ๊บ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 
เอาน้ำใส่หน่อยนึงได้ไหม
ขันแม่นหั่น
แซ่บ
เดี๋ยว
เนี่ย
ป่ะครับโอ
ให้มันเดือดก่อน้
ย
หั่นใบบักกูดใส่ปุ๊บเป็นแกงพะแนงเรียบร้อยครับ
มันแห้งเอียด
<laughs>
เออน่ะ
ขาดยังขาดยัง
ทุกพี่ก็เห็นจังสิ
ไม่ขาดเลย
รอบนี้ on tour กี่วันพี่
ถึงวันที่15ถึงวันที่15อยู่เทียบยาวๆเลย
ปืด โอ้ปกติคิดฮอดเด้มากรุงเทพแบบนี้เราจะไปด้วยกันตลอด
เมน
เซเปิล
ยัง เออเอาชิมมันก่อนก็ได้
ไม่ใช่ชิมรสชาติ แซมเปิลชิมรสชาติ เอาแล้วทำไมไม่ใส่น้ำแบบคลุกคลิก
ไม่ใส่ให้มันแห้ง
เอาแบบแห้งเอาแบบแห้งเหรอ
ใช่มันจะเป็นแห้งคราวนี้มันจะออกมันๆหวานๆนัวๆกินกับข้าวสวยเลยโอ้สุดยอด
อ้าวดีของเราอีกดิ
เจ๊
ดีดีดี
ดี
อาทิตย์อร่อยดี
<laughs>
มันไม่ใช่ออกคลิปนะเอาแบบตรงๆนะ
อ้าว มันอร่อยเพราะอันนี้ มันอร่อยเพราะอันนี้เนี่ย
ปาด
กะทิอร่อยดี
อันนี้ขายของบ่นี่ครับ
กะทิ 100%
มันติดขมอำลำยังเนี่ย
ขายของบ่
ขมอำลำด้วยอะไร
เครื่องเทศเครื่องเทศ
เครื่องเทศเครื่องเทศเครื่องเทศ
นั่นบ่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาเปิดผมจะถ่ายคลิปแล้วผมจะถ่าย เดี๋ยวพี่ครับป้าพี่น้องผมดู
ปลาไหล
ปลาไหลเขาเรียกผัดอะไรผัดอะไรผัดพริกแกง
ผัด ผัด ผัดเผ็ดปลาไหลกะทิ
อันนี้คั่วกบยาม
ให้พี่น้องตั้งชื่อให้เนี่ย
อันนี้อะไรครับ
คั่วกบ
ผัดเผ็ดปลาไหลเสียบี้
หัวกบ
ลองชิมเบิ่ง
ครับ
มัน
อ๋อไม่กินได้
ไหน
รสชาตินี่มันสิคล้ายๆกับผัดเผ็ดหมูป่า
กบกินอยู่ อันนี้ใครทำพ่อ
เอาเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้ผัดไม่ได้ใส่น้ำมัน
ใครทำ
พ่อนี่แหละ
ไม่ได้ใส่น้ำมันเราผัดเอียนแล้วไง
อ๋ออันนี้พ่อขมอทำนะครับ
อ๋อ
น้ำมันเราลวนกับเอียนแล้วไงน้ำมันก็จะอยู่กับเอียน
อันนี้เป็นศึกษามาจากไหนเนี่ย
เสียนนท์
แล้วอันนี้กะทินี่เราก็
เป็นไงแซ่บ
แซ่บ
จะต้มกับ
โอ้นี่เรามี
น้ำต้มสุก
สมุนไพรสมุนไพร
ลวนให้กะทิเอ้ย
ทางเข้า
ยานั่น
ลวนให้พริกแกงนี่มันหอมก่อน
บอ อันนี้โซดา แดงโซดามะนาว
นี่ครับมากินแล้วกัน
แล้วเราก็ใส่กะทิลงไป
ทางเข้า
เข้าใจแล้วครับมาเนี่ยครับมึงดู
กินมากไม่ได้คือ
อุ้ยสุดยอดครับแซ่บว่าพี่น้อง ต้องใส่เบียร์ต้องกินก่อนไอ้มอด
มาพี่น้อง
ไอ้มอดซิมไปไอ้มอด
ย่างย่างย่าง
นี่ไอ้มอดซิมก่อน
โอ้
ไปคลิปไอ้มอดซิมก่อน
แซ่บแซ่บอาหารแบบอาหารป่าไหมอาหารแบบบ้านๆไหม
เกรดนี้ครับ เอาก็มาเป่า
เหมือนผัดเผ็ดหมูป่าไง
เบาๆ
แม่น
สูตรผัดเผ็ดหมูป่าเลย
ปลา
ฟังไหน
มันโอเคอยู่ แต่ว่าขันแม่นกะทินี่นะคอยแนะนำว่าน้ำตาลสักนิดดีไหม
น่า
ก็ใส่ไปแล้วแต่เราใส่แค่นี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ใจตอนท้ายใจตอนท้ายมันจะหวานมัน
เอาพี่น้องซ้ำนี้แหละครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
มันจะหวานมันกับตอนท้าย หัวมันเลยหั
ไป ปังๆมันๆลำๆรวยๆนะครับ
วกะทิไงเอาให้เสีย
ให้เสี่ยอาม
เอาชิม
มชิมก่อนแล้ว
กำลังจะปิดคลิป
พูดตามความจริงนะ
แทบชอบเสี่ยอามทำไมกินได้
เป็นไง พูดตามความจริงนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ไม่ใช่โดนบังคับนะ
เดี๋ยว ปลาไหลบ่
เออ
ไม่เคยกิน <laughs> โอ้โห
อ้าวตายแล้วแทบช็อกโอ้ยมันใหม่แล้ว
โอ้อร่อยนะเนื้อปลาไหลนี่อร่อยกว่าทุก
เอา
มันเริ่มแห้งแล้วมันเริ่มแห้งแล้ว
นั่นเลยนะ
คลิปนี้เป็นซ้ำนี่นะครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ
จริงๆ
โอเคพี่น้องครับที่นี้
โอ้ย
สุดยอดปลาขึ้นเลย
ปังๆมันๆลำๆรวยๆนะครับจากที่นี้บ๊ายบาย